สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่เกม Cookie Run Kingdom นะคะ คลิปนี้เราจะพาไปดูโหมดใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะ หลังจากที่มีการอัปเดต patch เข้ามาแล้วเนาะ โหมดนี้มันจะเป็นโหมดตีบอสนะคะ เราสามารถจะเข้าไปเล่นได้ตรงหมวด Tropical เลยนะ โหมดบอสรอบนี้เราต้องมาจัดการกับน้องหมึกยักษ์นะ เออ คราวนี้เป็นน้องหมึกยักษ์แปลงร่างนะคะ เป็นไททันหมึกเนาะ เออ ไททันหมึก และอีกอย่างของข้อดีของโหมดนี้นะคะ เราสามารถจะเข้าไปช่วยเพื่อนตีหรือเราจะเชิญให้เพื่อนมาตีช่วยเราก็ได้เหมือนกันนะ เราจะเข้าในโหมดนี้ได้นะคะ ที่ศึกผนึกกำลังนะ ในส่วนของเงื่อนไขที่เราได้เจอบอสจริงๆนะ ก็คือเราต้องไปลงพวกโหมดสำรวจปกติหรือความมืดนะ ลงประกาศจับพวกหอคอยแล้วก็ลง arena อะไรพวกนี้นะ แล้วมันก็ถึงจะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาเนาะ แล้วค่อยไปลงเล่นกันนะคะ แต่อันเนี้ยเราเข้ามาช่วยเพื่อนตีให้ดูก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เราต้องไล่ตีหนวดของน้องหมึกก่อนนะ ถึงจะไปจัดการกับร่างจริงๆได้นะคะ เดี๋ยวลองมาไล่ตีทีละหนวดทีละหนวดเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะ พลังต่อสู้ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่แสนหกหมื่น นะคะ อืม แค่หนวดนะ เออ แค่หนวดยัง สี่แสนหกหมื่น ขนาดนี้แบบ เออ โหดมากจริงๆ ในส่วนของ skill ของหนวดน้องหมึกนะคะ skill อันแรกนะ จะเป็นพลังปีศาจทะเลนะจะเป็นเอฟเฟกต์ต่อเนื่องพื้นฐานนะคะ มีภูมิคุ้มกันสถานะผิดปกติ อย่างพวก stun ติดใบอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็จะมี debuff ที่เกิดจาก skill ของคุกกี้แล้วก็สมบัตินะคะ อย่างพวก Dark Choco ที่มี skill ลดเกราะ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้นะ แล้วก็น้องเห็ดพิษที่มี skill ติดพิษนี้ก็ใช้กับบอสไม่ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็พวกสมบัตินะที่เป็นสมบัติลดเกราะนะ อันนี้ก็ไม่มีผลกับบอสเหมือนกันนะคะ มาอันแรกคือ skill แรกคือโกงเหมือนกันนะเนี่ย skill ของหนวดนี่แค่หนวดนะ skill ที่สองนะคะ มีชื่อว่าหวดสังหารนะ เออ อันนี้ skill จะสร้างความเสียหายแล้วก็ stun คุกกี้ทั้งหมดนะคะ ส่วน skill ที่สามนะคะ จะชื่อว่ากวาดล้างนะ จะสร้างความเสียหายแก่คุกกี้แนวหน้าสองตัว แล้วก็ทำให้ติดพิษเนาะ ทีมที่เราเลือกลงวันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นน้องเคฟยืนแนวหน้าตัวเดียวเลยนะ ส่วนกองกลางเราจะเป็นลูกเกดดำแล้วก็น้องฉลามเชอร์เบตนะคะ ส่วนแนวหลังจะเป็นเพียววลิลาแล้วก็แวมไพร์เนาะ ส่วนสมบัติที่เราเลือกใช้ในรอบนี้นะคะ จะเป็นตำราพิชิตศึกนาฬิกานุ่มนิ่มแล้วก็เคียวคมสุดสะพรึงนะ มาเราไปเริ่มที่หนวดแรกของบอสกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ จะโหดหรือเปล่า จะโหดตั้งแต่หนวดแรกเลยหรือเปล่านะ มาแล้วมาแล้ว โอ้โหโหหนวดเกรี้ยวกราดมาก ดูแค่หนวดก็เกรี้ยวกราดแล้ว อันนี้เราจะเปิดไปเล่น auto ไปก่อนนะคะ อืออู้เอ้ย ไหวไหมเนี่ย โอ้โอ้โห มึน มึนห้าตัวเลยเหรอ เอ้ย ฮิว นั่นแหละ เอ้ย ฟาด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  โอ้ย โอ้ ไหว เอ้ย ผิด โอ้ ก็อย่างว่าเนาะ มันมีแต่ skill stun อะ เออ พอโดนมันทีก็คือเรา stun กันหมดทั้งทีมเลยอะ เอ้ย กัดหน่อย เออ เพียวจะฮิวทันไหมอะ เอ้ย ฮิวสักทีหน่อย ฮิวนั่นแหละ โอ้โห ฮิวปุ๊บ stun ปั๊บ โหย เออ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เอ้ย เออ ไอ้พลังรอบนี้เราได้โอ้สองล้านเลยนะ เออเราจัดการได้แล้วหนวดแรกมา เราไปต่อที่หนวดที่สองกันเลยดีกว่าเนาะหนวดที่สองเราก็ยังใช้ทีมเหมือนเดิมอยู่เลยนะคะ ก็จะเป็นห้าตัวหลักๆ พวกนี้เลยนะ สมบัติก็ยังใช้เหมือนเดิมเลยนะคะ ส่วน skill ของหนวดนี้ก็ยังเหมือนเดิมเลยนะ มา หนวดแผลเป็นสยองระดับหนึ่งโอ้โหอันนี้คือชื่อหนวดที่สองหรือเปล่า ใช่ไหม อือหือเสียงแบบว่าตื่นเต้นเอ้ยมาแล้วหนวดที่สอง เอ้ยบอสหนวดบอสหนวดเอ้ย เปิดก่อนได้เปรียบนั่นแหละโจจ้าโจจ้าเออ กัดนั่นแหละเออ เอ้ย โอ้โห ลูกเกดดำโดนตีหิ้วนั่นแหละเออปาดอีกซี่ลูกเกดดำนั่นแหละ เอ้ยน้องฉลามนั่นแหละลูก เอออยากให้แวมไพร์ได้กัดสักทีนี่ เขียดทันไหม กัดสิแวมไพร์กัดเออ เฮ้ยโอ้โห น้องเคฟไปยืนบนหนวดเลยเมื่อกี้ <laughs> อย่างห้าว ไอ้รอบนี้ก็ เรียบร้อยเนาะหนึ่งล้านแปดแสนนะอันนี้เราตีครบสี่หนวดแล้วนะคะพอตีเสร็จเรียบร้อยเนาะน้องหมึกแล้วก็จะออกมาแบบนี้นะโอ้ยเอ็นดูน้ำตาน้องมากเลยอะดูหนวดดิเป็นแผลหมดเลยอะ เออ ร้องไห้โอ้ยน่าสงสารอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของบอสน้องหมึกนะพลังต่อสู้ตอนนี้ของน้องอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่น นะคะโอ้โหอันนี้ขนาดพลังอยู่ที่ระดับหนึ่งยังขนาดเนี้ยเออระดับอื่นคงโหดมากกว่านี้แน่ๆเลยอะ skill อันแรกนะจะชื่อว่าพลังปีศาจทะเลนะคะจะเป็นเอฟเฟกต์พื้นฐานต่อเนื่องเนาะจะมีภูมิคุ้มกันสถานะผิดปกตินะคะเป็นอย่างพวก stun ติดใบแล้วก็ debuff ที่เกิดจาก skill คุกกี้แล้วก็สมบัตินะ skill นี้จะเหมือนกับตอนบอสหนวดเนาะ skill ที่สองนะคะก็คือระห่ำโยนนะจะจับคุกกี้หนึ่งตัวแล้วก็โยนเพื่อสร้างความเสียหายแล้วก็ทำให้ stun ด้วยนะอุ้ยน้องโหดร้ายมากจริงจับแล้วยังเอาไปโยนเล่นอีกอะ skill ที่สามนะคะจะเป็นหวดสังหารนะจะสร้างความเสียหายแล้วก็ทำให้คุกกี้ทั้งหมดติด stun นะส่วน skill ที่สี่นะคะคือปืนใหญ่น้ำหมึกนะคะจะสร้างความเสียหายแก่คุกกี้สองตัวที่มีพลังโจมตีสูงสุดแล้วก็มอบ debuff โจมตีให้นะคะแล้วก็ skill ที่ห้า skill สุดท้ายนะคะชื่อว่าเสียงคำรามจากห้วงลึก อืมห้วงลึก skill เนี้ยค่ะจะสร้างความเสียหายแก่คุกกี้ทั้งหมดแล้วก็มอบ debuff ลดการฟื้นฟูให้นะคะในส่วนของทีมที่เราเลือกใช้ลงในรอบนี้นะก็ยังใช้ทีมเหมือนเดิมนะคะจะเป็นห้าตัวนี้เลยเนาะส่วนสมบัติก็ยังเหมือนเดิมเลยนะคะมาเราไปเริ่มต่อสู้กับตัวน้องหมึกเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะหืมชื่อว่าปลาหมึกยักษ์แห่งทะเลลึกระดับหนึ่งนะคะอืมชื่อร่างจริงๆเนาะ อุ้ยดูตาวิ่งอุ้ยมีหัวแล้ว <laughs> ปกติเมื่อกี้เจอเจอแต่หนวดเนาะตอนนี้เจอหัวละไม่เปิดก่อนได้เปรียบแน่นอนอยู่แล้ว เอื้อ เอื้อโอ้โห กัดโอ้ย อุ้ย รุมรุมโอ้โห ฮิวสิเคียวฮิวเออนั่นแหละเอ้ยดาโชโก้ปาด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 เอ้ยฉลามได้ไหมโอ้ย ได้ได้อยู่ ยังพออุ้ยดูดูน้องเคฟห้าวมากน้องเคฟเราห้าวมากจริงไปยืนบนหนวดเลยอะ เอ้ย เอ้ยทันจะได้ไหมเออปาดลูกเกดดำนั่นแหละ เอ้ยหิวสักทีเพียวเอ้ยหิวนั่นแหละ รอให้แวมไพร์ได้กัดอีกสักทีดีไหมเออจะไปใครจะไม่เป็นคนปิดฉากเนี่ย เอ้ย เอ้ยหิวนั่นแหละ เอ้ยแวมไพร์กัดเลย โอ้ยแต่เคฟนี่คือห้าวจริงห้าวดองมาก <laughs> อันนี้น่าจะเป็น skill ที่มันจับโยนหรือเปล่าของน้องเคฟอะที่มันเอาจับไปตัวนึงเนาะแล้วก็โยนออกมาแบบไปไกลๆอะไรเงี้ย ไอ้สร้างความเสียหาย damage ในรอบนี้ก็จะเป็นสามล้านนะคะโอ้ยตีได้อย่างสบายๆเนาะระดับหนึ่ง ส่วน damage ที่ทำได้ในรอบนี้นะคะก็จะอย่างที่เห็นเลยเนาะจะเป็นตัวแวมไพร์เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างกันเนาะแวมไพร์กับลูกเกดดำก็ไล่ๆกันนะ เก้าแสนเก้าหมื่น กับ เก้าแสนสองหมื่น ตามมาด้วยก็เป็นน้องฉลามเชอร์เบตนะส่วนหน้านี้นะคะก็จะเป็นรางวัล season นะแล้วก็กล่องสุ่มนะคะอันนี้รางวัล season ก็คือที่เราเล่นมาแล้วเรียบร้อยเนาะเราก็จะได้รางวัลเป็นกล่องนี้มานะนะได้อะไรเอ่ยรอบนี้ ชิงได้อะไรบ้างได้กุญแจมาสามร้อยได้อันนี้ไป เออไปซื้อตัวเศษ นางฟ้าทะเลเนาะ ส่วนอีกกล่องนึงนะคะจะเป็นกล่องสุ่มนะอันนี้เราใช้กุญแจที่เราได้มาเมื่อกี้นะเออมาสุ่มนะส่วนอัตราของกล่องนี้นะเออจะเรียกว่าเกลือก็ได้นะคะ เออที่ดีสุดๆก็คือจะเป็นตัวหินวิญญาณของน้องหมึกเนาะส่วนอันอื่นก็จะเป็นพวกเศษพวกของใช้ต่างๆเนาะพวกของที่เราทำในในเมืองพวกแบบว่าเออที่เราผลิตกันได้นะคะอย่างพวกดาวลูกกวาดก็เผื่อถ้าใครอยากจะสุ่มเนาะสุ่มก็เออจะจะได้พวกนี้มานะคะสำหรับการแนะนำด่านบอสใหม่ที่เข้ามาก็จบเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะให้เราไปช่วยตีบอสก็ add เข้ามากันได้เลยนะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ